สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าจ้ะ ตอนนี้นะคะ ตีกับพ่อใหญ่จะไปในเมืองเนาะ ตีจะไปตรวจ เอ่อ ตรวจสายตาเนาะค่ะ แล้วก็ตัดแว่นเนาะ เพราะว่าอัน อันเก่า <laughs> อันเก่าเพิ่นอันละค่ะ เพิ่นเริ่มมัวแล้วเนาะ ค่ะ ไปกันเลยป้าป๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ย
ครับ
หนาวตูดแถวบ้านนี้ หนาวแท้วะ สายตาตีนะคะเพิ่นจะสั่นสั่นข้างนึงเนาะบ่เท่ากันนะคะ สายตาเอียงเนาะ อันที่ตัดมานะคะกับบ่ได้ใส่ มาสองปีแล้วค่ะ เพราะว่าอันเพิ่นเริ่มแบบ มั่วเริ่มอันนะคะบ่ใสบ่แจ้งเนาะวันนี้พ่อใหญ่ก็เลยว่า พ่อใหญ่เป็นนัดอันนี้ไว้ค่ะ นัดมองไอ้ นัดเวลาไว้นะคะมองเอ่อตรวจสายตาเนาะร้านขายแว่นตานะคะ มันไปในเมืองบ้านนะคะ ก็เลย พาตีไปตรวจมานี่ นะคะ เดี๋ยวตีจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนำนะคะเนาะ โอ้ขาวมาก Today cold นะคะ กระจกอาจจะเป็นม่วงๆนะจ๊ะเพราะว่าอันหิมะเนาะเป็นอายหิมะอยู่จ้ะ ว้าขาวเอหลีพี่น้อง เบิ่งดูละ อันนี้ปลาปลาผักกูดนะคะนี่เดี๋ยวหน้า เดี๋ยวอีกสี่เดือนสามเดือนสี่เดือนนะจ๊ะจะได้มาเก็บกันเนาะแถวนี้แหละค่ะปลาผักกูดปีเนาะค่ะ ลองดูพี่น้อง ปีนี้ตีว่านะคะนี่มาหลายเลยค่ะนี่มาหลายแล้วก็ตก ตกแบบว่า แค่นั้นล่ะตกแบบแห้งๆนะคะ ปกติแล้วมันก็สิมีแบบหิมะลงด้วยแล้วก็ฝนตกน้ำเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าปีนี้ค่อนข้างจะว่าหิมะหลายกว่าฝนเนาะจ้ะ มันก็เลย หิมะหลายเนาะ เบิ่งค่ะหมู่บ้านตี แต่นาหน้าฮ้อนเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ว่าสวยงามนะคะเพราะว่ามันหลายสีเนาะแต่หน้าหนาวกับขาวไปหมดนะคะ เบิ่ง ปูนะคะปลาเห็ดที่ตีไปเก็บหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปต้องสูงคนละค่ะไปพาพี่น้องเขาเมืองกันแล้วจ้า จ้าพี่น้องตอนนี้เข้ามาถึงร้านอันนะคะร้านค้าเนาะแต่ว่า ถ้าเจ้าเพิ่งได้เปิดร้านนะคะ เจ้าเพิ่งได้เปิดร้าน เป็นคนไทยนะคิดว่าเนาะ แม่ นี่เหรอร้านนี้เหรอ นี่ค่ะร้านนี้เขาเจ้าเพิ่งได้เปิดค่ะเดี๋ยวรอก่อนเนาะ ไปถึงเวลาเขาจะเปิด ten o'clock เหรอ
Ten o'clock.
โอเคเขาเปิดสิบโมงค่ะแล้วส้นเตียสัญญาณมาแล้วกัน นี่ค่ะ เพิ่งได้เปิดค่ะร้านค้าหลายร้านเพิ่งได้เปิดเนาะ จะไปตรวจสายตา มาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็รอเดี๋ยวเขาจะส่ง อ่าส่งอ่าแว่นตามาให้อยู่อันอยู่บ้านนะคะเนาะ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็พาตีเลาะเบิ่งเห็ดไอ้ vintersopp นะคะ ข้างทางเนาะแต่ว่าหิมะมันหลายปานนี้จะเห็นอยู่บ่เดี๋ยวว่า หิมะหลายๆจ้ะ ก็พาตีมันเลาะนะคะ ไป this way เหรอ ไม่ได้หิมะ หิมะจะหิมะหลายแห่งจ้ะ
Go skiing.
เออโกสกีอะ มาเลาะหาเห็ดก็บ่มีเห็ดดอกจ้ะ หิมะมันหลายเนาะ หิมะเยอะเกินไป เอาสิพาไปใส่มาที่นี่ <laughs> หัวใหญ่ก็ได้ กลับรถกลับรถเป็นไงวะ กลับรถกลับบ้านเนาะค่ะเนาะไปหาเห็ดหยังกินอยู่บ้านจ้ะ สวยมาก ดูสิ Very nice.
Very nice. I,
Nice nice.
I look nice, but I don't want to work.
<laughs> Look nice. Oh, this one. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึงจ้ะ หลังจากที่ ไป ตัดแว่นตานะคะ แว่นสายตาเนาะค่ะ แล้วก็เลยตอนขากลับเลยแวะร้านซื้อของนะคะร้านเอเชียเนาะ ซื้อของมากินจ้ะ ที่ได้มาอันนี้นะคะ อันเป็น อันนี้เป็น วุ้นเส้นนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ ได้วุ้นเส้นมาห่อหนึ่งแล้วก็ขนมจีนนะจ๊ะเนาะ ขนมจีน ได้มาสองห่อจ้ะ นี่ค่ะซื้อมาตุนไว้พี่น้อง ติ๊กไปได้อันนี้มาค่ะมือนี้เด้อจ้ะ อันนี้เดี๋ยวติ๊กจะพาพี่น้องมาย่ำกินนะจ๊ะ ลูกชิ้นลูกชิ้นปลานะจ๊ะแต่ว่าเป็นอัน หน่อยๆนี่เนาะกลมๆเลยค่ะเดี๋ยวติ๊กจะมาย่ำเนาะ ได้มาสองห่อจ้ะ แล้วก็ไปได้นี่ บักหอยแต่บักหอย หอยอ่า มันจะเป็นหอยปังหอยเชอรี่เนาะจ้ะเนาะนี่เนาะ นี่ค่ะได้มาให้กันค่ะเอาไว้ใส่ตำปลาอย่างนี้เนาะ น้ำปลาเดี๋ยวมาขวดหนึ่งนะคะ ตุนไว้ค่ะ เราไปได้ อันนี้บวบ บวบหวานนะคะหน่อยๆเนาะเอาไว้ทะลวกจิ้มแจ่วหรือไม่นั่นก็เอาไว้ทะแกงเห็ดเท่านะคะ เรามานำ โอ้แล้วก็ไปได้อันนี้มากค่ะ แรดดิชถุงเดียวนะคะแล้วอยู่ถุงเดียวเนาะใส่มากค่ะ นี่เนาะ หน่อยหน่อยไปตัดกินค่ะค่ะนี่แรดดิชดีได้มากนะจ๊ะ แต่มันมีหลายถุงเสียมาหลายถุงเลยค่ะมันมีถุงเดียวเนาะพ่อใหญ่ก็มากินค่ะ ได้แตงกวานะคะนี่เหมือนได้จ้ะแตงอันนี้เนาะแตงกวา ไปได้ผักชีลาวแล้วก็ผักชีนี่ค่ะ เนาะเอาไว้เฮ็ดเอ่อแกงอ่อมนะคะเหนียวส้มตำกินกับนะคะ เฮ็ดเอ่อยำนะคะแต่ตีพัดน้องเฮ็ดยำเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดยำสู่พี่น้องเขากินค่ะยำเนี่ยนะคะยำอ่า ยำไอ้ลูกชิ้นปลาเนี่ยนะจ๊ะต้มอย่างที่เก็บใส่ตู้นะคะ เก็บใส่ตู้ นะคะ ของที่ได้มาวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องค่ะค่ะมาจ้ะ พามากินค่ะวันนี้กินยำเนาะจ้ะเนาะ บ่มีเส้นนะจ๊ะบ่ได้ใส่เส้นเนาะ ยำลูกชิ้นกับยำเอ่อหมูยอของฝรั่งเนาะจ้ะ น้ำลายไหลน้ำลายแตกพี่น้อง โอ้ มันจะแซ่บมันจะแซ่บ ซุปน้ำยำ น้ำยำไอ้ น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอานี่ไว้นี่ได้กินนี่จ้า ยำแซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้อง มาจ้ะกินกันก็ตีค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องมึงดู ผักข้าวกับมีผักชีลาวนะคะซื้อมานะจ๊ะมื้อนี้เนาะผักเอ่อ ผักชีเนาะจ้ะสลัดน้อยนึงมีแรดิช ลูกจิ้วๆนะฮะนะคะค่ะแล้วก็จะมีพริกเอ่อพริกสเปนนะคะพริกหยวกสเปนเนาะ นี่ค่ะ เอามาแกมค่ะอันนี้ก็ได้มากมื้อนี้คือกันค่ะ วันนี้จะมากินกันตีค่ะแซ่บๆน้ำลายไหลพี่น้อง อยากกินยำๆเนี่ยค่ะ ต้มน้ำก่อน อืม สุดยอดสุดยอด อืม น่าเออนะเพิ่นเล่นค่ะพี่น้อง อืมอืม อันนั้นเป็นเอ่อเป็นดอกหญ้านะคะแต่ว่าเป็นขนเนาะเพิ่นก็เล่นค่ะ เออนะนะ เออนะ มาสนใจเลยจ้ะเพิ่นเล่นอยู่ มากินข้าวค่ะที่นี่ ก็มากินข้าวดีกว่าค่ะ มาเด้อจ้ะมาเด้อจับแซมกันค่ะ ลูกชิ้นน้อยค่ะพี่น้องลูกชิ้นปลาน้อยค่ะ อืม สุดยอด อืมผักชีลาว อืม น่าอ่อนนะ อืม คิดฮอดบ้าน หอมผักชีลาวค่ะช่วงนี้เนาะ ปลูกผักกินเองจ้ะ อืม อืม ยาม ยามเบิ่งเพิ่นนะคะยามเพิ่นเฮ็ดของตกเลยค่ะ อันนี้เป็นหมูยอ หมูยอฝรั่งจ้ะ แต่ก็บ่แซ่บเท่าของเราดอก อืม น้ำจิ้มนี่แซ่บแรงจ้ะ มื้อนี้ไป ตรวจสายตามาค่ะ ตัดแว่นตาใหม่ อืม สามลูกไปเลยเนาะ อืม เห็นพริกสเปน ตอนติตีไปเที่ยวสเปนนะจ๊ะ ตีไปร้านอาหารนะคะตีสั่งพริกทอดสเปนมากินได้จ้ะ อันนี้ก็เลยกะว่าสิเอามาทอดล่ะพี่น้อง ไปเห็นอะเลยว่าสิเอามาทอดกิน อืม อ่อนๆจ้ะ ไปวัดสายตารอบนี้ สายตาเปลี่ยนไป หน่อยหนึ่งจ้ะ อืม เปลี่ยนวงกันเอ้ยเปลี่ยนอันกัน มาเห็นแดดค่ะ นั่งใช้แดด น้ำยำเนี่ยค่ะใส่ปลาร้าลงไปนัวดีค่ะ อืม อืม แซ่บ จ้ะพี่น้องคลิปนี้ติ๊กก็ต้องขอตัวพี่น้องเข้าไปก่อนนะคะพอดีว่าภาพนะคะความจำมันเต็มเนาะจะได้ไปมันอัดบ่ได้นะคะเดี๋ยวติ๊กจะได้ไปลบคลิปเก่าๆออกนะจ๊ะเนาะคลิป